ว่าด้วยเรื่องตัวอย่างแรกของ Transformer วันนะครับเนื้อเรื่องของ Transformer วันนะครับจะเกิดในช่วงก่อนที่ Optimus และ Megatron จะเป็นศัตรูกันนะครับคือ Optimus เขาจะมีชื่อว่า Orion Pax นะครับส่วน Megatron เขาจะมีชื่อว่า ดี สิบหก นะครับเนื้อเรื่องภาคนี้นะครับจะเกิดขึ้นบนดาวไซเบอร์ตอนนะครับดาวบ้านเกิดของ Optimus และ Megatron นะครับเนื้อเรื่องภาคนี้เชื่อมโยงกับภาคอะไรนะครับอันนี้ผมขอไม่สรุปหรือว่าพูดถึงอันนั้นนะครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเราต้องรอทางค่ายเขาประกาศมาก่อนนะครับผมยังไม่อยากสรุปว่ามันเชื่อมโยงกับภาค Michael Bay ที่ภาคหนึ่งถึงภาคห้านะครับหรือว่าเชื่อมโยงกับ Transformer Rise of the Beast ที่ฉายออกไปนะครับอันนี้เราก็ต้องรอติดตามนะครับว่ามันเชื่อมโยงกับภาคอะไรนะครับเนื้อเรื่องภาคนี้เนี่ยแต่สำหรับผมภาคนี้เนี่ยในช่วงหลังน่าจะจริงจังอยู่ใช่ย่อยเลยนะครับจากที่ผมสังเกตในตัวอย่างนะ Transformer วันภาคนี้นะครับจะเป็นแอนิเมชันนะครับทำให้แฟนๆหลายคนเกิดเสียงแตกเลยนะครับว่าทำไมไม่เหมือนกับภาคเก่าเลยที่เป็นหนังอะไรพวกนี้นะครับแต่เราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า Transformer เนี่ยมันเริ่มมาจากของเล่นการ์ตูนหรืออะไรพวกนี้นะครับแต่ตอนที่ผมเห็นตัวอย่างนี้ครั้งแรกนะครับผมก็รู้สึกแบบว่าผิดหวังนิดนึงนะผมอยากให้มันเป็นภาพเหมือนกับ ซี จี ของ Bumblebee ตอนช่วงต้นนะครับคนที่ให้เสียงพากย์ตัวละคร Transformer ภาคนี้นะครับมีแต่ดาราดังๆทั้งนั้นเลยนะครับเริ่มที่คนแรกนะครับ Optimus ก็คือคริส เฮมเวิร์ธหรือพี่ธอร์ของเราในจักรวาลมาเวลนะครับส่วนคนที่ให้เสียงเมกาทรอนนะครับก็คือคุณไบอันนะครับใครที่ไม่คุ้นหน้าเขานะครับใครที่ดูเอ่อ Godzilla The New Empire มานะครับก็คือจะคุ้นหน้าเขาในบทโจ๊กนะครับฮาๆนะส่วนคนที่พากย์เอลิต้าวันนะครับก็คือสการ์เลตโจแฮนสันนะครับคนที่แสดงเป็นแบ็ควีโรในจักรวาลมาเวลนะครับส่วนคนที่ให้เสียงบับเบิลบีนะครับก็คือคุณคีแกนไมเคิลคีนะครับและก็อีกคนหนึ่งนะครับที่ผมคุ้นหน้ามากเลยนะครับก็คือคุณลอเรนฟิลเบิร์กนะครับคนที่พากย์เสียงอัลฟาไทออนนะครับความรู้สึกของผมนะครับภาคนี้มีแต่คนมองว่าอาจจะเป็นแอนิเมชันตลกอาจจะดูไม่จริงจังหรืออะไรนะครับแต่สำหรับผมผมคิดว่ามันน่าจะดีในช่วงหลังนะครับอาจจะเรายังด่วนสรุปไม่ได้นะเราต้องรอดูหนังตัวเต็มก่อนนะครับอันนี้มันแค่ตัวอย่างเรายังสรุปอะไรได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับซึ่งไอแอนิเมชันที่ตลกแต่ว่าดีนะครับสำหรับผมก็จะยกตัวอย่างมาอย่างเช่น Spider-Man Into the Spider-Verse และก็ Spider-Man Across the Spider-Verse นะครับอันนั้นคือพอจะตลกก็ตลกแต่พอจะจริงจังดราม่าอะไรพวกนี้มันก็ดีใช่ไหมครับเราก็ต้องรอดูนะครับว่า Transformer วันมันจะเป็นไปแนวทางไหนนะครับเอาเป็นว่าท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงวางคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับผมถ้าเกิดมีโอกาสเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันอีกทีนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผม